สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกับผมปาล์ม3บาท5บาทเหมือนเดิมที่จะมาสรุปข่าวสารของเชลซีให้กับทุกท่านได้รับฟังกันในทุกเช้าแบบนี้กับช่วงของ Blues Today ครับ ซึ่งก่อนที่จะไปติดตามข่าวที่น่าสนใจในวันนี้ครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง New Suzuki Ertiga Smart Hybrid ครับ The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชัน เต็มพลัง Smart Hybrid ไปสัมผัสกันได้แล้วครับ ที่งาน Motor Expo Impact Challenger 1 เมืองทองธานีครับ หรือว่ารายละเอียดเพิ่มเติมคลิกไปดูที่เว็บไซต์ได้ครับ www.suzuki.co.th นะครับ แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับ สิงห์ยูสุเลมอนโซดา และก็แดงหรือว่าเรดเลมอนโซดามีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven นะครับ ข่าวที่น่าสนใจนะครับในวันนี้ก็มีหลายเรื่องเลยย้ำนะฮะว่านักเตะเชลซีตอนนี้อยู่ที่อาบูดาบีนะครับก็เดินทางไปฝึกซ้อมกัน ล่าสุดมียืนยันจาก The Athletic ครับบอกว่าแกรมพอตเตอร์ยืนยันว่าริสเจมเนี่ยแม้จะยังไม่ฟิตพอจะลงซ้อมเต็มรูปแบบ แต่นักเตะก็กลับมาซ้อมร่วมกับทีมได้แล้วนะครับขณะที่เวสลีย์โฟฟาน่าเนี่ยก็กลับมาซ้อมเบาๆได้แล้วเช่นกัน แต่ยังฟื้นจากอาการบาดเจ็บช้ากว่าริสเจมเล็กน้อยนะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอดูครับถ้านับนัดที่จะลงสนามกับบอร์นมัธเนี่ยก็มีเวลาสัก 2-3 อาทิตย์นะฮะไม่รู้ว่าจะฟิตทันหรือเปล่านะครับขณะเดียวกันพอตเตอร์พูดถึงเบนชิเวลครับว่านักเตะผ่านช่วงแยกเก็บตัวพักฟื้นร่างกายแล้ว ตอนนี้กำลังค่อยๆอยู่ในกลุ่มนักเตะที่ลงซ้อมกัน แต่ยังไม่สามารถร่วมลงซ้อมได้นะครับในขณะที่เกป้าเนี่ยยังไม่กลับมาอยู่ในทีม แต่ก็กำลังฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว ส่วนในรายของรูเบน ลอฟตัสชิกเนี่ย ยังแค่ฝึกซ้อมอยู่ในยิมนะครับแต่คาดว่านะฮะจะกลับมาร่วมฝึกซ้อมกับทีมได้ในสัปดาห์หน้าทุกคนดูฟื้นตัวได้ดีครับถือว่าเป็นข่าวดีของทีมนะครับขณะเดียวกันเมื่อวานมีข่าวสุดช็อกครับว่าเอเดนอาซาเนี่ยประกาศเลิกเล่นทีมชาติอย่างเป็นทางการแล้วนะครับเขาบอกว่าถึงเวลาเปิดหน้าถัดไปของชีวิตขอบคุณสำหรับความรักขอบคุณสำหรับกำลังใจที่ไม่มีอะไรมาเทียบได้ขอบคุณสำหรับความสุขทั้งหมดตั้งแต่ปี 2008 นะครับวันนี้ผมตัดสินใจแล้วที่จะยุติการรับใช้ทีมชาติมันมีคนพร้อมสานต่อผมแล้วนะครับผมจะคิดถึงพวกคุณนะครับก็เป็นการอำลาทีมชาติอย่างสุดซึ้งของเอเดนอาซานะครับ ขณะเดียวกันครับมีรายงานจากแมตต์ลอครับบอกว่าราฮิมเซอร์ลิงเนี่ยกำลังพิจารณาว่า จะเดินทางกลับไปร่วมแคมป์ทีมชาติอังกฤษอีกครั้งครับแต่ยังไม่มีการตัดสินใจในครั้งสุดท้ายแม้เชื่อว่าเขาน่าจะกลับมาร่วมทีมชาติในเย็นวันศุกร์ก่อนที่อังกฤษจะเจอกับฝรั่งเศสนะครับเดี๋ยวต้องรอดูครับว่าจะมาหรือไม่มานะฮะนอกจากนี้ครับยังมีบทสัมภาษณ์ของเจ้าหนูโอมาริฮาชิซันครับที่ได้เดินทางมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่ครับเขาบอกว่าผมพร้อมจะขอคำแนะนำจากพี่ๆในทีมพวกเขามีประสบการณ์มากกว่าผมครับหลายคนที่ได้ไปบอลโลกก็คอยช่วยเหลือผมมาตลอดครับช่วงที่ผ่านมาผมสนิทกับริสเจมคานี่ชูกูเอเมกาแล้วก็เทรเวอร์โชโลบามากขึ้นผมเข้ากันได้ดีกับทุกคนนะครับเห็นเล่นชุดเล็กนี่แกพริ้วเหลือเกินนะสำหรับโอมาริฮัชิซันนะครับ ขณะเดียวกันแมตต์ลอครับรายงานว่าเจ้าของทีมเชลซีเนี่ยยังคงเชื่อมั่นในตัวแกรมพอตเตอร์ถึงแม้สุดท้ายเนี่ยทีมจะพลาด top four และไม่ได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะกองแช่งก็ต้องถอยไปก่อนนะครับเพราะรายงานจากแมตต์ลอยืนยันว่ายังไงก็ยังสนับสนุนพอตเตอร์ต่อไปนะครับฝั่งของเดอะซันรายงานว่าเจ้าของทีมเนี่ยยังคงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาปรับปรุงสนามต่อไปโดยคาดว่าจะเพิ่มจำนวนคนงานมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อโครงการเริ่มเป็นรูปเป็นร่างอย่างชัดเจนนะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีบทสัมภาษณ์ที่ไซมอนฟิลิปลงไว้ครับฟองเลเบิร์ฟครับพูดถึงดีแคนไรซ์ครับเขาบอกดีแคนไรซ์คืออนาคตที่แท้จริงของอังกฤษครับเชลซีทำพลาดครั้งใหญ่ที่ปล่อยตัวเขาออกไปเมื่อหลายปีก่อนนะครับโอ้แต่เคสนี้ก็ยากครับถ้าไม่ปล่อยเขาออกไปเขาก็ไม่โดดเด่นขนาดนี้ครับอาจจะไม่ได้เล่นเลยด้วยซ้ำนะสำหรับทางดีแคนไรซ์นะครับขณะที่เกาโชเมอร์คาโต้ครับรายงานว่าเชลซีเนี่ยวางแผนที่จะเซ็นสัญญากับเจดอนซานโชเนื่องจากท็อดโบลี่ต้องการดึงตัวมาเสริมทัพหากสามารถปล่อยตัวพูลิซิชออกจากทีมได้นะครับแต่ว่าเป็นสื่อจากอิตาลีนะก็ตีฟังหูไว้หูแล้วกันนะครับนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีรายงานว่าแอตเลติโกมาดริดเนี่ยตั้งค่าตัวของชาวฟิลิกไว้ที่ราวๆ140 ล้านยูโรครับโดยมีเปเชเป็นทีมเต็งที่จะคว้าตัวไปร่วมทีมแล้วก็เชลซีเนี่ยก็สนใจชาวฟิลิกเช่นกันนะครับ ส่วนฝั่งของไนตี้มินส์ครับตีไว้เป็นลือเลยครับบอกว่าเชลซีเนี่ยเคยสนใจในตัววิลฟรีดซาฮาในตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาและยังคงสนใจอยู่จนถึงตอนนี้นะครับแต่พวกเขามองคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูและราฟาเอลเลอาเป็นเป้าหมายหลักก่อนนะครับเพราะฉะนั้นซาฮาจะเป็นตัวเลือกรองนะครับส่วนฝั่งของไซมอนฟิลิปครับก็รายงานว่าเชลซีเนี่ยได้ยื่นข้อเสนอกับบาเยิร์นมิวนิกในการขอพยายามแลกตัวพูลิซิชกับคิงส์ลีย์โคมองนะครับก็ถือว่าเป็นดีลที่น่าสนใจนะผมว่าเชลซีถ้าได้โคมองมาก็โอเคส่วนฝั่งของบาเยิร์นเนี่ยการได้พูลิซิชไปผมว่าบาเยิร์นน่าจะจำได้นะครับตอนพูลิซิชเล่นกับดอร์ทมุนด์นี่ก็เป็นตัวแสบเหมือนกันนะฮะนอกจากนี้ครับเป็นข่าวจาก The Secret Scout นะครับก็ตีไว้ลือไว้ก่อนครับฟังหูไว้หูนะครับมีรายงานว่าเชลซีเนี่ยเริ่มพูดคุยกับเอเย่นของยูโซฟามูโกโก้ครับกองหน้าดาวรุ่งของดอร์ทมุนด์ถึงความเป็นไปได้ในการย้ายทีมแบบฟรีเอเย่นในช่วงซัมเมอร์หน้าครับโดยพร้อมเสนอสัญญา 5 ปีบวกออปชั่นอีก 1 ปีให้กับนักเตะครับโดยเชลซีมองว่านี่เป็นเป้าหมายที่เป็นไปได้มากกว่าเอนดริกนะครับเจ้าหนูดาวรุ่ง ยูโซฟามูโกโก้นี่ผมรู้จักตั้งแต่ตอนแกเล่นดอร์ทมุนด์สำรองอ่ะผมจำได้ว่าลงเล่น 40 นัดยิงไป 60 กว่าลูกนะครับแล้วก็ปีนี้ก็ขึ้นชุดใหญ่ด้วยแล้วก็ติดทีมชาติเยอรมันชุดใหญ่ไปแล้วด้วยนะครับขณะที่ดีนโจนจากกิมมี่สปอร์ตครับรายงานว่าถ้าท็อตโบลี่ยังสนใจโรนัลโดมากขนาดนั้นเนี่ยทำไมท็อตโบลี่ไม่ไปสนใจเมสซี่ไปเลยล่ะครับเพราะเมสซี่ยังดูจะเข้ากับทีมเชลซีได้มากกว่าคริสเตียโนโรนัลโดซะอีกนะครับ <laughs> ก็แหมเป็นคำพูดที่อาจจะโดนใจเหมือนกันนะสำหรับทางดีนโจนจากกิฟมี่สปอร์ตนะครับที่เหลือเนี่ยมีรายงานจากแมตต์ลอบอกว่า มีแหล่งข่าวเชื่อว่าโทมัสทูเคิลเนี่ยน่าจะอยากคุมทีมชาติอังกฤษมากกว่าทีมชาติเยอรมันในตอนนี้นะครับ ก็จริงนะเพราะว่าดูทีมชาติอังกฤษในทรงดูดีกว่าเยอรมันเยอะเลยครับนอกจากนี้ก็มีบทสัมภาษณ์ของอาเรียงราบิโอครับพูดถึงความต้องการที่จะเล่นใน Premier League ครับเขาบอกว่าเขาพูดมาตลอดครับว่าอยากไปเล่นในอังกฤษผมยังมีความปรารถนาอย่างนั้นอยู่ผมอยากลงเล่นใน Premier League ครับแต่ยังไม่มีทีมไหนในใจตอนนี้ยังเลือกไม่ได้ว่าอยากจะเล่นทีมไหนผมแค่รู้สึกอยากเล่นในลีกนั้นมันเป็นลีกที่มีการแข่งขันสูงครับมันดึงดูดตัวเขามันสอดคล้องกับคุณภาพของตัวเขานะครับอันนี้เป็นเรียกว่าความเห็นจากอาเดียงราบิโอนะครับที่มีข่าวกับเชลซีแล้วก็แมนยูอยู่แต่เชื่อว่าถ้าฟอร์มบอลโลกแกแจ่มๆแบบนี้นะฮะผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วมีโอกาสที่จะย้ายทีมแม้กระทั่งในเดือนมกราคมครับหรืออาจจะเป็นในช่วงซัมเมอร์นะฮะสำหรับอาเดียงราบิโอแต่ว่าต้องระวังอายุหน่อยนะครับเพราะว่าแกจะแตะ30อยู่แล้วนะฮะสำหรับนักเตะรายนี้นะครับอ่ะนี่ก็เป็นช่วงของข่าวสารของเชลซีที่เอามาฝากกันนะครับบอลโลกก็เดี๋ยวจะพักวันนี้อีก1วันนะฮะก็อาจจะได้นอนกันเต็มที่หน่อยแล้วก็ในวันศุกร์เนี่ยจะกลับมาโม่แข่งกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในรอบ8ทีมสุดท้ายนะครับก็ขอบคุณทุกท่านมากๆครับที่ติดตามฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ